เชื่อมโยงกันในแหล่งท่องเที่ยวเมืองรวงที่สำคัญ เช่น วัดร่องขุ่น ไร่ของดอย น้ำตกผากอง และศูนย์วิจัยพืชสวนเชียงราย เป็นต้น
แม่พร้อมนะครับ ขอเข้าเลยครับขอเข้าเลย กล้องไว้เนี่ยกล้องบวก เนี่ยกล้องบวกเนี่ยเป่าเนี่ย เราเป่าเนี่ย ได้ครับ หมดแล้วหมดแล้ว แม่พร้อมนะครับ
สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะสำหรับการไลฟ์สด เปิดบ้าน เมืองรวงนะคะ เปิดบ้านคุณธรรม ชุมชนคุณธรรมบ้านเมืองรวงของเราในวันนี้นะคะ ดิฉันชื่อนางปิยธิดาบุญนาคเป็นประชาสัมพันธ์ของหมู่บ้านเมืองรวงนะคะ ซึ่งวันนี้ทางหมู่บ้านเมืองรวงของเราก็ ยินดีเป็นอย่างยิ่งและก็ขอต้อนรับ และก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมไลฟ์สดของบ้านเมืองรวงของเราในวันนี้ค่ะ และดิฉันก็ขออนุญาตนำเรียนเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของบ้านเมืองรวงของเรา สักเล็กน้อยนะคะ บ้านเมืองรวงของเราตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2397 ผู้เฒ่าผู้แก่นะคะได้เล่าสู่ให้ฟังว่า บ้านเมืองรวงนี้ผู้ที่ก่อตั้งเดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่เป็นชาวรวงนะคะ มาตั้งรกรากอยู่แห่งนี้ โดยตั้งชื่อว่าบ้านเมืองรวงนั่นเอง ตั้งแต่ตรงนั้นจนถึงปัจจุบันก็ใช้ชื่อบ้านเมืองรวงอยู่นะคะ ในปีพุทธศักราช 2399 ได้สร้างวัดท่าไคร้ขึ้น ก็ได้ชื่อว่าวัดท่าไคร้ตั้งแต่ ตรงโน้นจนถึงบัดนี้เลยนะคะ ส่วนผู้ใหญ่บ้านบ้านเมืองรวงของเราก็คือพ่อหลวงสมานเทพสุภานั่นเองนะคะนี่แหละนะคะผู้ใหญ่บ้านของบ้านเมืองรวงท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านที่หนุ่มไฟแรงมีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์และทำให้บ้านเมืองรวงของเรายิ้มได้นะคะ และก็มีรายได้เข้าสู่ครอบครัวนะคะ และหมู่บ้านเมืองรวงของเรามีคนถามว่าวิถีชีวิตของบ้านเมืองรวงของเราเป็นอย่างไรบ้านเมืองรวงของเราประกอบอาชีพนะคะก็คือการทำนานั่นเองเพราะว่า มีพื้นที่อุดมสมบูรณ์นะคะมีแม่น้ำไหลผ่าน อีกครั้งนะคะ มีพื้นที่ที่ทำเกษตรกรรมเราจึงมีการทำนาได้ปีละ2 ครั้งนั่นเองนะคะส่วนคนในหมู่บ้านนะคะก็เป็นคนที่มีอัธยาศัยดียิ้มแย้มแจ่มใสเป็นคนที่มีชีวิตที่อยู่อย่างเรียบง่ายนะคะแล้วก็มีความพอเพียงมีวินัยมีจิตอาสาและก็มีความกตัญญูรู้คุณนั่นเองนะคะและเป็นคนที่พึ่งพาตนเองได้ และอีกอย่างหนึ่งนะคะก็บ้านเมืองรวงของเรานะคะเป็นคนที่รักพื้นเพพื้นถิ่นของตนเองมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีความรักใคร่สามัคคีปองดองกันนะคะจะสังเกตเห็นนะคะว่าที่ตู้ปันสุขนะคะหน้าวัดท่าไคร้ เราก็จะ นำของกินของใช้ของอุปโภคบริโภคมาใส่ไว้นะคะที่ตู้ปันสุขนะคะเพื่อจะให้คนที่ในชุมชนที่เขาขาดแคลนสามารถนำไปใช้และเกิดประโยชน์ได้นั่นเองนะคะและในภาวะที่เป็น โรคโควิดนี้นะคะทางหมู่บ้านเมืองรวงของเราก็ ให้นะคะ ของนะคะไม่ว่าเป็นของกินของใช้นะคะนำไปแขวนไว้ที่หน้าบ้านเพื่อให้กับ คนที่เป็นโควิดนั้นนะคะหรือว่ากักตัวได้ใช้นะคะก็ขอให้พ่อหลวงนะคะได้กล่าวต้อนรับนะคะสำหรับ การจัดงานของวันนี้ค่ะขอเรียนเชิญ
ครับขอบคุณท่าน ปิยธิดาบุญนาคครับประชาสัมพันธ์ของหมู่บ้านครับแล้วก็วันนี้นะครับผมนายสมานเทพพิธาก็ขอกราบขอบคุณทางท่าน วัฒนธรรมจังหวัดเชียงรายท่านผู้สารเจ้าสิทธิ์แล้วก็ท่าน ปลัดอาวุโสอำเภอเมืองเชียงรายแล้วก็ทางประธานชมรมคนดีศรีเชียงรายที่ ได้มาเยี่ยมเยือนมาบ้านเมืองหลวงของเราในวันนี้ซึ่งในวันนี้นะครับทางหมู่บ้านจะ ทางท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย จะมาทำก่อป้ายแล้วก็เปิดหมู่บ้าน ชุมชนคุณธรรมครับในวันนี้นะครับตอนนี้ ทางหมู่บ้านยังรอท่านประธาน พิธีที่จะมาถึงนะครับหลังจากที่ท่านประธานมาถึงแล้วก็คงจะได้เรียนเชิญท่านได้เข้าไปกราบนมัสการหลวงพ่อขาวก่อนครับหลังจากนั้นก็จะออกมาตรงลานกิจกรรมที่ เราจัดไว้นะครับเราจะมีการกล่าวรายงานต่างๆนะครับซึ่งในวันนี้นะครับก็ขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับเราที่ให้เกียรติครับมาร่วมงาน ในการเปิดหมู่บ้านชุมชนคุณธรรมบ้านเมืองรวงในวันนี้ทุกท่านนะครับขอขอบคุณมากครับที่ให้เกียรติกับหมู่บ้านเมืองรวงของเราครับ
ก็ขอขอบคุณสำหรับพ่อหลวงสมานเทพสุภาผู้ใหญ่บ้านบ้านเมืองรวงนะคะที่ได้ออกมากล่าวต้อนรับผู้ที่มาเยี่ยมชมบ้านเมืองรวงของเราวันนี้นะคะถึง ทางรอบๆหมู่บ้านเมืองรวงของเราจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะแต่ทางบ้านเมืองรวงของเราก็ ยังมีแนวคิดนะคะความเชื่อความศรัทธาความผูกพันความสัมพันธ์และมีความรักใคร่สามัคคีกันอย่างแน่นเหนียวนะคะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงได้เลยค่ะ ส่วนนะคะ ท่านได้ถามบางท่านนะคะหลายท่านเลยค่ะถามว่าทำไมบ้านเมืองรวงถึงได้เป็นชุมชน ที่ได้รับป้ายนะคะเกี่ยวกับชุมชนคุณธรรม คำตอบก็คือ ชุมชนบ้านเมืองรวงหรือบ้านเมืองรวงของเราเป็นหมู่บ้านที่โดดเด่นนะคะ ตามรูปแบบของทั้ง5ข้อนะคะของจังหวัดเชียงรายนะคะคุณธรรม5ข้อของจังหวัดเชียงรายก็คือเป็นผู้ที่ในชุมชนของเรา เพียงพอนะคะแล้วที่สองก็คือมีวินัย
นี่หยัง โอ้ยาวใจวะ
ที่สามก็คือ
ดินดี น้ำดี เกษตรดีเจ้า
มี ทำอาชีพที่สุจริตนะคะสี่ก็จิตอาสาและสุดท้ายก็มีความกตัญญูนั่นเองนะคะอันนี้ก็คำตอบนะคะบอกแล้วนะคะว่าทำไมบ้านเมืองรวงของเราถึงได้เป็นชุมชน
ยาวแต่ยาวว่านี่ อันนี้อย่างแม่ อะอย่าง
บวบหอมเจ้า
คุณธรรมต้นแบบค่ะ
บัวหอม
บวบหอม
มันจะได้ว่ายาวจะได้ลำเหลือนี่
มันก็เป็นสายพันธุ์ของเปิ่นเนาะ เจ้า
และ
<laughs> ยาวจะเคยฝึกลูกแล้วกัน
บ้านเมืองรวงของเรานะคะมีเนื้อที่ทั้งหมด
เอามา แกงได้สองฟักอ่ะ ได้หม้อแกงหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
1,293 ไร่นะคะ
ครับครับ
ครัวเรือนในชุมชนของเรามีทั้งหมด 129 ครัวเรือนมีประชากรทั้งสิ้น 353 คนเป็นเพศชายนะคะ 160 คนเป็นเพศหญิง 153 คนนั่นเองนะคะอาชีพหลักก็คืออาชีพเกษตรกรรมการทำนานั่นเอง ทีนี้ ภูมิประเทศนะคะบ้านเมืองรวงของเราเป็นพื้นที่ราบ มีแม่น้ำไหลผ่านมีถนนผ่านหน้าบ้าน มีทุ่งนาโดยรอบ และที่พิเศษสุดก็คือมี เขาเรียกว่ามีป่าชุมชนที่อุดมสมบูรณ์นะคะ ส่วนบ้านเมืองรวงของเราก็มีมาตรการนะคะคัดกรองเกี่ยวกับโควิด-19 นะคะอยู่ทุกๆครั้งเลยที่มี หน่วยงานอื่นเข้ามาเยี่ยมชมบ้านเมืองรวงนะคะ ก็ได้รับ จากอสม.ของหมู่บ้านนี่แหละนะคะก็จะมีการลงทะเบียนและมีการวัดอุณหภูมินะคะเพื่อว่า เราจะปลอดภัยทั้งคนมาและคนที่อาศัยอยู่บ้านเมืองรวงนะคะนี่เราก็ได้รับการสนับสนุนจากอสม.นะคะ ให้มาทำหน้าที่ทุกครั้งที่หมู่บ้านของเรามีกิจกรรม ไม่ว่าจะมาท่องเที่ยวไม่ว่าจะมาศึกษาดูงานนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะสำหรับทางหมู่บ้านเมืองรวงของเรานะคะ